สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมา Unbox งาน ซี เอส เอ็ม Bootleg งานจีน งานก๊อป งานอะไรก็ตามที่เราแล้วแต่จะเรียกกันนะครับ ก็ ซี เอส เอ็ม วันนี้เราก็เรียกได้ว่าเป็น ซี เอส เอ็ม ชิ้นที่ได้รับความนิยมมากๆในสังคมของเล่นบ้านเรานะครับ นั่นก็คือ ซี เอส เอ็ม Faiz Driver Bootleg นั่นเอง อ่ะ มันจะเป็นยังไง intro มา ก็อันนี้ผมสั่งมาจากพ่อค้าที่เป็นคนไทยเองนะครับ ก็ราคามันก็จะแพงกว่าสั่งมาจากที่จีนโดยตรงก็แพงกว่าประมาณร้อยบาทครับ ไม่เกินร้อยหรอก ประมาณร้อยอ่ะ ไม่ถึงร้อยด้วยซ้ำ แต่เราได้การห่อหุ้มที่มันดู safe มากๆ แล้วก็ได้ของไวนะครับ ถ้าอย่างคาบุโตะ bootleg ผมสั่งมาผมรอของประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วของที่ได้มาก็คือไม่มีการห่อหุ้มใดๆเลยนะ เออ ถ้าใครได้ดูคลิปคาบุโตะนะครับ ของที่ได้มามันก็จะเป็นกล่องเปล่าๆแบบนี้เลย เออ นั่นแหละ เรียกว่า safety ค่อนข้างที่จะไม่ดีนะครับ แต่อันนี้ก็ยอมเสียแพงกว่าไปประมาณหนึ่งร้อยบาทเพื่อได้ของที่ไวกว่า อันนี้สั่งไปสามวันได้ละ แล้วก็ได้รับการห่อหุ้มที่มัน safety มากกว่านะครับ โอเค มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปแกะดูกันครับ กล่องแทบจะเหมือนกับคาบุโตะเลยนะครับ อืม ไม่แทบอะกล่องเหมือนกับคาบุโตะเลยในสำหรับเวอร์ชันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวนะทุกคนผมบอกก่อน คลิปนี้เป็นคลิป Unbox เฉยๆ โอเคครับ หายห่วงครับมือหนึ่งแน่นอนเพราะว่าถึงแม้ว่ากล่องน้ำตาลจะโดนกรีดเทปไปแต่กล่องดำไม่โดนนะครับ ในกล่องน้ำตาลนะครับ ก็จะมีคู่มือเห็นไหม คู่มือกับสติกเกอร์ของเจ้าตัวไฟเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าดูดีเลยคาบุโตะผมสั่งมาไม่มีนะ แต่ถึงมันจะเป็นคู่มือแต่มันก็เป็นภาษาจีนครับอ่านไม่ออก โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่าครับ หนึ่ง สอง ว้าว รอบนี้ได้ถุงห่อหุ้มมาทั้งหมดนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเจ้าตัวสายนะครับ ตัวฐาน ตัวไฟโฟน แล้วก็ล็อกข้าง แล้วก็ล็อกหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมขอแกะมาแค่ไฟโฟนกับฐานนะ โอ้ ถุงโดนซีลไว้ด้วยนะครับ ว้าว คาบุโตะผมไม่เห็นโดนซีลเลย แล้วพี่ซีลแบบนี้ผม ผมจะเอาเก็บยังไงอะ อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ว้าว ดมมัน กลิ่นพลาสติกครับ <laughs> กลิ่นพลาสติกเลย โอ้ จอ จอค่อนข้างต่างจาก ดี เอ็กซ์ นะ ผมเคยมี ดี เอ็กซ์ ของปีเก่าอะครับ ดี เอ็กซ์ รุ่นเก่าเนาะ เออ ผิวสัมผัสอะไรก็ ก็ต่างครับ ต่างมากเลย ต่างมากเลย อ่างอเป็นด้ามปืน ปิ้วปิ้วปิ้ว คือคือสัมผัสอะไรพวกนี้ต่าง ผิวสัมผัสอะจะต่างจาก ดี เอ็กซ์ ที่ผมเคยมีนะ ไอที่ต่างเลยก็คือชิปครับ ชิปของ ดี เอ็กซ์ ของไฟจริงๆอ่ะมันจะเป็นพลาสติกเนาะ แต่อันนี้เป็นเหมือนอลลอยเป็นเหล็กเลยนะครับ ก็ โอ้ Amazing ดีเหมือนกัน แต่ร่องรอยการตัดเกรดรอยขูดอะไรแบบนี้ค่อนข้างเห็นได้ชัดไปหน่อยนะครับ บางจุดเรียกได้ว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะ อืม ดูไม่ค่อยดีเลยล่ะ จะพูดว่าน่าเกลียดก็ก็ก็พูดได้แหละ แต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นนะครับ แต่เราก็ต้องทำใจเนาะ ด้วยความว่ามันเป็นสีเงินล้วนเนาะ มันก็จะมีร่องรอยอะไรที่ค่อนข้างที่จะเห็นได้แบบชัดเจนนะครับ ก็ ในกล่องแถมอะไรอีกไหม อ่ะ เดี๋ยวผมขอยกมาดูแค่สองอย่างนี้แล้วกัน เพราะว่าสายอะไรอย่างนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วนะครับ โอเค ฐานก็ซีลมาเหมือนกัน ว้าว มั่นใจได้เลยครับว่ามือหนึ่งแน่ๆ สรุปร้านเอาไปซีลเองขำเลยนะ <laughs> ไม่หรอก เพราะว่าร้านเขาค่อนข้างมีเครดิตนะครับ ไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาต้องเอาของมือสองมาขายในเมื่อแบบสต็อกมีโคตรเยอะนะครับ ฐานก็ ใหญ่กว่า ดี เอ็กซ์ มากๆ ด้วยความว่าเป็น ซี เอส เอ็ม แต่ งานพลาสติกดูกองแกงมากนะครับ ถ้าเทียบกับคาบูโตะเองอันนี้คือแบบ เออพอๆกันเลยละ เอ้ยมีสวิตช์ด้วยนะครับฐาน น่าจะเป็นสวิตช์ที่ลิงก์กับโทรศัพท์นะครับ มา อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปหาวิธีเล่นกันนะครับ แล้วมาดูเจ้าตัวโทรศัพท์กันต่อ สวิตช์ โอ้ เขาแถมฐานมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เสียงค่อนข้างดังมากๆเลย ดูซิว่ามีไฟไหม โห เสียงดังมาก เสียงดังมาก มันมีแสงตรงหน้าจอด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่างานไฟ ซี เอส เอ็ม แบบของแท้มีไหม แต่คิดว่าน่าจะมีแหละ ถ้าในระดับ ซี เอส เอ็ม นะ แต่อันนี้งานบูทเล็ก งานเถื่อน มีแสงด้วย ว้าว โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค สรุปมันงัดขึ้นเอาง่ายๆเลยนะ ไอเราก็เห็นมันฝืดๆไง ก็เลยแบบไม่กล้างัดอะไรนะครับ นี่แหละมั้งคงเป็นข้อเสียของงานบูทเล็กอะเนาะ คือพลาสติกอะไรมันทำออกมาให้เราระแวงว่า เอ้ย กลัวมันจะเจ๊งจะพังหรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแปลงร่างกัน เอ้ย แสงมันลิงก์กันเว้ยทุกคน แสงมันลิงก์กัน ไอ้เหี้ยแบบงานจีนมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ มาเดี๋ยวแปลงร่างใหม่ครับ โอเค ก็เรียกได้ว่าก็คุ้มค่าคุ้มราคานะกับงาน bootleg แต่ก็อย่างที่ผมพูดไปในคลิปเดียวกับคาบูโตะเนาะ bootleg ก็คือ bootleg ครับมันคือของก๊อปนะดังนั้นมันจะทำออกมาให้เหมือนของแท้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยมันก็ไม่แปลกหมายถึงพวกลูกเล่นนะเออส่วนวัสดุคุณภาพมันไม่มีทางไปเทียบแท้ได้อยู่แล้วครับเพราะว่าด้วยราคาที่มันต่างกันเกือบ สี่ห้า เท่าเลยจากราคาของแท้นะครับอย่างไฟอย่างเงี้ยเรียกได้ว่าเป็นสิบเท่าเลยก็ว่าได้เพราะ ซี เอส เอ็ม ไฟก็สตาร์ทที่หมื่น up แล้วนะครับดังนั้นก็เรียกได้ว่าถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนงบน้อยเอางี้แล้วกันเนาะแต่ก็เอาจริงถ้ามีตังค์ผมก็จะไปซื้อแท้แหละเดี๋ยววันใดวันหนึ่งผมรีวิว ซี เอส เอ็ม แท้แน่นอนครับหวังว่าวันนั้นจะมาถึงนะครับโอเคครับเดี๋ยวคลิปรีวิวเจ้าตัว Faiz Driver Bootleg นะครับก็จะตามมาเร็วๆนี้ก็ฝากติดตามด้วยสำหรับช่อง Toys and Review นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนมา Unbox ให้ดูเฉยๆนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย